ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะมีนิยามที่ไม่เหมือนกันเลย มันน่าจะเป็นพื้นที่ที่สามารถเราแสดงออกได้อย่างอิสระ แต่ว่ามันจะมีขอบเขตอะไรอย่างอื่นนี่อย่างเมื่อก่อนก็จะนำเสนอของมาเมื่อนี้ก็เป็นนำเสนอเรื่องความคิดอะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นอิสระทางความคิดมากกว่านะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถแสดงอะไรผ่านตรงนี้ได้ เด็กๆเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนมากๆ <laughs> การ์ตูนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เริ่มฝึกฝนในการเขียนทำงานศิลปะ ผมชอบอ่านการ์ตูน ดูการ์ตูน มันก็คงเป็นอิทธิพลส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มฝึกฝนตรงนี้มา ตอนนั้นผมเรียนถึงม.4 เลย แล้วก็บังเอิญมีรุ่นพี่ที่เขาเรียนอาชีวะอุบลเขาแนะนำว่าที่อาชีวะมันมีสอนเกี่ยวกับศิลปะด้วยก็เลยออกทันทีเลยก็ปรึกษาพ่อพ่อโอเคไหมอยากจะไปเรียนตรงนี้
อืม
ท่านก็สนับสนุนไปต่อทางอาชีวะอุบลนะ
ก็ไปเรียนปวช
ครับ
พัฒนาฝีมือเนี่ยช่วงไหน
ช่วงนี้เลยฮะเพราะเป็นช่วงเริ่มต้นที่เราเริ่มมาศึกษาที่มันเป็นหลักการมากขึ้นจากที่เราเขียนตามเลียนแบบมาอันนี้ก็เริ่มรู้หลักการเริ่มอะไรผมอาจจะเป็นบุคลิกเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานตอนเด็กก็เป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ไปเช้าตลอดไปเป็นคนแรกที่ไปถึงโรงเรียนแล้วมันก็เป็นบุคลิกที่ทำให้ผม ฝึกฝนได้ดีเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่ามีความตั้งใจสูงช่วงนั้นมันจะมีเอนทานยังเป็นระบบเอนทานอยู่ <laughs> เลือกได้หลายมหาลัยเป็นลำดับผมเลือกศิลปากรลำดับที่1แล้วก็ลาดกระบังที่2แต่เป็นว่าสอบไม่ติดศิลปากรได้คะแนนได้ที่ลาดกระบังเพราะว่าอาจารย์ที่สอนในลาดกระบังในยุคนั้นยังเป็นอาจารย์รุ่นเก่าๆมีอาจารย์กิติศักดิ์ชานนนาถซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เดชาวรชุนก็ศิลปินแห่งชาติเพราะนั้นความรู้ความสามารถต่างๆพวกนี้เหมือนได้รับกับผู้ที่มีความรู้จริงๆ <laughs> ในช่วงนั้นก็ถือเป็นความโชคดีทำให้มันได้มีการเรียนรู้ที่มีความเข้มข้นมากขึ้นอาจารย์ก็เป็นศิลปินจริงๆแท้ๆมันทำให้รับแนวทางวิธีคิดอะไรจากอาจารย์มาด้วย
มหาลัยศิลปากรเป็นความฝันหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นความฝัน <laughs> ก็เราก็คิดว่าควรจะต่อโทก็โชคดีเหมือนกัน <laughs> ตรงที่อาจารย์ที่ผมไปเรียนอยู่ท่านก็เมตตาให้ความสนับสนุนอาจารย์ก็มีความคิดหลากหลายขึ้นก็เปิดมุมมองผมมากขึ้น พอจบนี่งานมันก็เริ่มเปลี่ยนแล้วฮะก็จะเป็นงานแนวเพ้อฝันจินตนาการแล้วกลับมาหาเทคนิคที่ดูเรียบง่ายเป็นเพ้นท์บนผ้าใบอะไรพวกนี้ก็จะมีพอจบมาก็จะเริ่มแสดงงานครั้งแรกก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขายงานได้ ช่วงแรกๆผมไม่กล้านิยามความหมายศิลปะเท่าไหร่เพราะว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะมีนิยามที่ไม่เหมือนกันเลยมันน่าจะเป็นพื้นที่ที่สามารถเราแสดงออกได้อย่างอิสระแต่ว่ามันจะมีขอบเขตอะไรอื่นนี่อย่างเมื่อก่อนก็จะนำเสนอความงามวันนี้ก็เป็นนำเสนอเรื่องความคิดอะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นอิสระทางความคิดมากกว่านะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถแสดงอะไรผ่านตรงนี้ได้งานผมมันจึงไม่เหมือนกันมันจะหาความเป็นเอกลักษณ์ที่แบบดูแล้วรู้เป็นผมเลยค่อนข้างยากในแต่ละช่วงเพราะมันจะเปลี่ยนไปตามวัยวุฒิภาวะความคิดตามช่วงเวลาซึ่งผมรู้สึกว่านี่มันเป็นธรรมชาติจริงๆของมนุษย์มันต้องเปลี่ยนจะให้ผมทำอย่างเดียวเป็นศิลปะที่ดูเหมือนกันตลอดได้หลายปีเลยมันไม่น่าจะใช่ความเป็นจริงเพราะมันเป็นศิลปะที่สื่อออกมาจากข้างในความคิดในแต่ละช่วงเวลาผมจะไม่มีวิธีคิดที่จะสร้างอะไรอย่างนั้นเลยแต่มันก็เป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละคนนะฮะส่วนผมก็เหมือนกับผมชอบแนวความเหมือนจริง realistic การถ่ายทอดออกมาก็จะเป็น realistic เพราะนั้นเรื่องหาเนื้อหามันก็จะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่ผมนำมาเสนอเพราะนั้นในความเป็นอัตลักษณ์ในเชิงรูปแบบที่มันจะเห็นแล้วว่ารูปแบบแบบนี้จะเป็นลักษณะของผมก็ค่อนข้างจะดูได้ยาก มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะความสมบูรณ์ในแง่ของเนื้อหาที่เราต้องการเสนอกับวิธีการวาดของเราแล้วมันจบมันแค่ไหนคือเนื้อหาเราสามารถสื่อสารได้ครบสมบูรณ์ตามที่เราต้องการแล้วอันนี้คือจบแต่พอมาถึงการจบงานที่เป็นชิ้นที่คนต้องดูต้องเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความงามในภาพสุนทรียภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันเรื่องขององค์ประกอบที่อยู่ในงานเราเห็นว่ามันลงตัวแล้วตรงนี้มันสวยแล้วรู้สึกว่ามันเสร็จไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปแต่เพียงไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะบอกกันยากหน่อยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ตัดสินสมมุติตอนผมทำปริญญาตรีเนื้อหาของผมมันจะแสดงเกี่ยวกับคนจรจัดความรันทดหดหู่ในชีวิตเพราะนั้นเทคนิคที่ผมนำมาใช้มันค่อนข้างจะดูต้องสร้างความรู้สึกตรงนั้นได้มันเป็นสื่อผสมที่เอาผ้าเช็ดสีผิวกระเขอะมาทำเป็นคนอะไรขึ้นเอาผ้ากระสอบที่เขาทิ้งอยู่นะมาทำเป็นเสื้อผ้าคนพอเราดูปุ๊บแล้วมันสามารถสร้างความสะเทือนอารมณ์ให้รู้สึกถึงตัวนั้นได้แต่พอเป็นงานพุทธศิลป์ผมก็จะเขียนแบบบนผ้าใบเรียบๆเกลี่ยสีเนียนๆอะไรพวกมันต้องเสริมไปด้วยกัน จริงๆงานผมค่อนข้างหลากหลายนะตั้งแต่เคยทำสื่อผสมมาแล้วมาเพ้นอย่างเดียวมาเพ้นประกอบปั้นมีงานช่วงหนึ่งที่ได้ไปแสดงที่ฟุโอกะที่ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นงานที่มีส่วนผสมของงานประติมากรรมกับงาน paint ผสมกันอยู่เดี๋ยวนี้ผมก็ยังทำสื่อผสมหรือทำงานเกี่ยวกับประติมากรรมด้วย paint ด้วยแต่มันอาจจะมีการ support กันในรูปแบบหนึ่งเช่นผมจะปั้นโมเดลขึ้นมาเพื่อจะนำโมเดลนั้นมาเป็นแบบในงาน paint ที่คล้ายเป็นหุ่นนิ่งสำหรับ paint แล้วก็นำโมเดลนี้มาต่อยอดทำเป็นงานศิลปะอีกทีหนึ่งมีการจัดจำหน่าย edition อะไรพวกนี้ทำให้ตัวเองนะไม่รู้สึกเบื่อในการทำงานในลักษณะนี้ ตอนนี้ก็เริ่มฝึกการทำงานในโปรแกรม ก็จะมาเริ่มฝึกฝนด้านดิจิตอลด้วย แต่ที่สุดก็เอามา support ในงาน paint อีกทีเอามาสร้างเป็นโมเดลเพื่อจะมา paint อะไรพวกนี้ งานชิ้นหนึ่งเนี่ยเวลาผมทำงานมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ตรงว่าบางอย่างเรามีทักษะที่จำกัดในการนำเสนอ เช่นเราจะเขียนงาน resin ชิ้นหนึ่งเราจะ make ขึ้นมาเองไม่ได้ มันก็ต้องมีการหาแบบหาอะไรชุดพ็อปอะไรพวกนี้กูเป็นคนเขียนรูปแล้วต้องไปหาอะไรพวกนี้ลำบากมันก็ต้องอาศัยคนอื่นช่วยหาทีมงานหาอะไรพวกนี้มาช่วย support หรือแม้กระทั่งในเรื่องของทักษะการนำเสนอ บางอย่างมันยากเกินที่ทักษะเรามีอยู่ เช่นการใช้สีกันเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่ม อย่างแรกเลยต้องมีดีในตัวเองก่อนนะคือหมายความว่าเราต้องมีทักษะฝีมือที่ดี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานแนวไหนนะ อันที่สองก็คือต้องมีความกว้างขวางรู้ช่องทางเองว่าเราทำงานประเภทนี้แล้วเราจะไปช่องทางไหนต้องรู้จักใครบ้าง รู้จักแกลเลอรี่รู้จักลูกค้าการเข้าสังคมหาคนงั้นงานเราก็จะโตไม่ได้ ถ้าเป็นผมเองนะก็หนักมากตั้งแต่ตอนเรียนแล้วคือทำมาตลอด ถ้าเป็นคนอื่นที่เขามีพรสวรรค์หรือว่ามีข้อมูลอะไรมากๆ ก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลาขนาดผมก็ได้ แต่นี่มีเด็กรุ่นใหม่ๆจบมัธยมมาไม่ได้ฝึกฝนศิลปะมาเรียนศิลปากรไม่กี่ปีขึ้นมาดังๆเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นเพราะยุคสมัยเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงสื่อง่าย อย่างเช่นอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มันก็จะไปหาองค์ความรู้ได้ง่าย อย่างเมื่อก่อนผมจะรู้อะไรสักอย่างก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์ไปสอบถามแต่นี่ไม่ใช่แล้วความรู้ทุกอย่างมันอยู่ในนั้นมันทำให้ไปเร็วขึ้น ที่สุดแล้วผลของมันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ด้วย อาจจะต่างกับงานอื่นที่เราทำในสิ่งที่ชอบแล้ว แต่มันอาจจะไม่ support กับการเลี้ยงชีวิตก็ได้ศิลปะมันสามารถทำตรงนี้ได้